ทั่วโลกกำลังชื่นชมยินดีกับความคืบหน้าในการทำข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราว ระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา ซึ่งเจรจายืดเยื้อมานานหลายเดือน จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กาตาร์ในฐานะประเทศตัวกลางการเจรจา ประกาศว่าทั้งสองฝ่ายจะทำข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกัน และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะรัฐมนตรีของอิสราเอลก็เห็นชอบโดยข้อตกลงนี้จะมีการแลกเปลี่ยนตัวประกันและนักโทษชาวปาเลสไตน์ รวมทั้งหยุดยิงชั่วคราว เพื่อเปิดเส้นทางให้การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในพื้นที่ มติของคณะรัฐมนตรีอิสราเอลครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ เพราะการทำข้อตกลงนี้เป็นผลจากการประสานงานระหว่างกาตาร์ อียิปต์ และสหรัฐอเมริกา ที่ร่วมกันผลักดันให้เกิดความร่วมมือเพื่อลดความขัดแย้งชั่วคราว ซึ่งก็ต้องขอบคุณทั้งสามประเทศ และเรื่องนี้ก็ทำให้นานาชาติมีความหวังว่านี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นการยุติสงครามที่เริ่มมาตั้งแต่เดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับฉนวนกาซาและบรรยากาศความมั่นคงในภูมิภาคตะวันออกกลางเป็นอย่างมาก การบรรลุข้อตกลงหยุดยิงครั้งนี้ จึงอาจเป็นสัญญาณว่าสงครามในฉนวนกาซาใกล้จะสิ้นสุดแล้วก็ได้ หากการแลกเปลี่ยนตัวประกันดำเนินไปได้ด้วยดี ก็อาจจะมีการทำข้อตกลงในระยะต่อไป เพื่อจัดการเรื่องความมั่นคงและแนวทางการเมืองที่อิสราเอลกับปาเลสไตน์จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ รวมทั้งเรื่องการฟื้นฟูฉนวนกาซาที่ได้รับความเสียหายจากสงครามครั้งนี้ด้วยในมุมมองของเราขอประเมินว่าข้อตกลงหยุดยิงครั้งนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีและเป็นโอกาสช่วยเหลือตัวประกันออกมา แม้ว่าจะไม่ครบทุกคน โดยกลุ่มฮามาสจะปล่อยตัวประกันทั้งหมด สามสิบสาม คนจาก เก้าสิบสี่ คนที่อยู่ในฉนวนกาซา และกลับให้อิสราเอล ปล่อยตัวนักโทษการเมืองชาวปาเลสไตน์ แม้ว่าตัวประกันบางส่วนจะยังไม่ได้รับการปล่อยตัว แต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการลดแรงกดดันทางการเมืองของทั้งสองฝ่ายสำหรับตัวประกันกลุ่มแรกที่จะได้รับการปล่อยตัวออกมาก็คือผู้หญิง เด็ก คนชราและพลเรือนที่ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะปล่อยตัวประกันเพิ่มอีก หากทั้งคู่ทำตามข้อตกลงไปเรื่อยๆครบ สิบหก วัน ก็จะมีการเจรจากันอีก ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากจริงๆค่ะ ทั้งสำหรับตัวประกันและชาวปาเลสไตน์จำนวนมากกว่า สอง ล้านคน ที่ปัจจุบันต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่นมาตลอดระยะเวลา สิบห้า เดือน รวมทั้งต้องเผชิญกับวิกฤตด้านมนุษยธรรม ทั้งหมดนี้ก็จะได้โอกาสเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนา รวมทั้งได้รับความช่วยเหลือจากองค์กรนานาชาติมากขึ้นแต่ถ้าถามในความเห็นเราเราเชื่อว่ามันก็ยังมีปัจจัยอยู่อีกหลายอย่างที่อาจจะทำให้ข้อตกลงนี้ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดของความขัดแย้งค่ะ สาเหตุที่ทำให้เราเชื่อแบบนี้ก็มาจากท่าทีของประเทศอิสราเอลนั่นเอง เขาออกมาย้ำว่านี่ยังไม่ใช่การหยุดทำสงครามปราบปรามกลุ่มฮามาส เพราะสงครามนี้มีเป้าหมายชัดเจนมาก คืออิสราเอลต้องกวาดล้างและทำให้กลุ่มฮามาสไม่มีขีดความสามารถในการโจมตีอิสราเอลได้อีก ซึ่งเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเป้าหมายนี้เลย เห็นได้จากการที่ยังคงโจมตีกลุ่มฮามาสอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่พลเรือน พื้นที่ปลอดภัย หรือค่ายผู้อพยพในฉนวนกาซา ที่ไหนก็ตามที่ต้องสงสัยว่ามีสมาชิกของกลุ่มฮามาสซ่อนตัวอยู่ อิสราเอลก็จะบุกไปทำลายทันที แม้กระทั่งตอนที่ยังเจรจาทำข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวนี้ และย้ำว่าจะยังคงกำลังทหารบางส่วนเอาไว้ในพื้นที่ โดยเฉพาะที่เชื่อมกับพรมแดนระหว่างฉนวนกาซากับอียิปต์ เพื่อป้องกันไม่ให้สมาชิกกลุ่มฮามาสที่เป็นศัตรูของอิสราเอลใช้จังหวะนี้แอบหนีไปซ่อนตัวในอียิปต์นั่นเองค่ะ ปัจจัยที่สองก็คือเราเห็นได้จากประสบการณ์ในสถานการณ์ความขัดแย้งที่ผ่านมา ข้อตกลงหยุดยิงของกองทัพอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสจบไม่ค่อยสวยค่ะ เพราะเมื่อถึงจุดหนึ่งที่ช่วยตัวประกันออกมาได้แล้ว ก็จะมีรายงานการโจมตีและการปะทะกันอยู่เสมอ เท่ากับว่ายังมีทหารหรือกองกำลังติดอาวุธบางส่วนที่ไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขการวางอาวุธอย่างแท้จริง อย่างเช่นเมื่อการทำข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อิสราเอลช่วยตัวประกันออกมาได้ร้อยกว่าคน แต่ข้อตกลงนั้นก็มีอายุได้เพียงสัปดาห์เดียว ก็กลับไปโจมตีกันใหม่ ไม่ว่าทั่วโลกจะมีการเรียกร้องให้หยุดยิงยังไงก็ไม่เป็นผล ขณะชาวอิสราเอลเองที่ออกมาเรียกร้องให้หยุดทำสงครามก่อน เพื่อที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องการช่วยเหลือตัวประกัน รัฐบาลเขายังไม่ทำเลยค่ะ เพราะเขาเชื่อว่าต้องใช้ปฏิบัติการทหารเท่านั้น ถึงจะเป็นผลดีต่อความมั่นคงของอิสราเอลในระยะยาว สาเหตุต่อมาที่ทำให้เราคิดว่าข้อตกลงนี้จะสามารถช่วยบรรเทาความตึงเครียดได้ก็จริง แต่จะให้พูดถึงสันติภาพระยะยาว อาจจะต้องใช้ความพยายามอย่างมาก เพราะว่าอิสราเอลและปาเลสไตน์มีความขัดแย้งกันมายาวนานเกินกว่าที่การเจรจาภายใน สิบห้า เดือน จะเพียงพอต่อการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่สะสมมาตั้งแต่ประวัติศาสตร์ได้ ทั้งเรื่องถิ่นที่อยู่ สิทธิการปกครอง สิทธิในฐานะรัฐ และความสัมพันธ์กับประเทศอื่นๆ ปัจจัยแวดล้อมเหล่านี้ยังคงมีความซับซ้อนและจะเป็นอุปสรรคต่อการสร้างความมั่นใจระหว่างกัน อิสราเอลยังระแวงว่าชาวปาเลสไตน์จะยังคอยสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธ ชาวปาเลสไตน์จะยังไม่เชื่อว่าอิสราเอลจะยอมเคารพสิทธิเสรีภาพทางศาสนาของพวกเขา และจะยอมถอนสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่ของชาวปาเลสไตน์ ยิ่งปัจจุบันสงครามที่โหดร้ายได้ทำลายชีวิตไปมากกว่า สี่หมื่นหกพัน คน ยิ่งทำให้ชาวปาเลสไตน์กลัวว่าเป้าหมายของอิสราเอลก็คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ความหวาดระแวงเหล่านี้และความกลัวที่สะสมมาอย่างยาวนาน จะขัดขวางการเจรจาในขั้นตอนต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ มีหลายสื่อบอกว่าบทบาทของนายโดนัลด์ทรัมป์ที่กำลังจะขึ้นสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้คู่ขัดแย้งยอมทำตามข้อตกลงหยุดยิงในครั้งนี้ เพราะว่าทรัมป์ได้ขู่เอาไว้เยอะว่าถ้าไม่มีข้อตกลงหยุดยิง เขาจะทำให้ทั้งสองฝ่ายได้รับผลกระทบจากการทำสงครามต่อไปแต่เราก็ต้องขอยืนยันนะคะว่าทั้งหมดนี้เป็นผลงานของอียิปต์ผู้ที่ไม่เคยหมดหวังในกระบวนการการเจรจาไม่ว่าจะล่มมาแล้วกี่ครั้งก็ยังเดินหน้าเป็นตัวกลางในการเจรจามาโดยตลอดรวมทั้งประเทศกาตาร์มือหนึ่งด้านการเจรจาต่อรองเพราะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งสองคู่ขัดแย้งและได้แสดงบทบาทนำในฐานะตัวกลางการเจรจาเพื่อจัดการความขัดแย้งในภูมิภาคมาโดยตลอดที่สำคัญก็คือกาตาร์เปิดพื้นที่ให้เป็นศูนย์กลางในการเจรจาครั้งนี้ด้วยกาตาร์เองก็ประสบความสำเร็จในการเป็นตัวกลางการเจรจามาแล้วหลายคู่และมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่ซับซ้อนวุ่นวายในภูมิภาคตะวันออกกลางหลายครั้งรวมทั้งในฉนวนกาซาก็เคยทำสำเร็จมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า อีกฝ่ายหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือความพยายามของรัฐบาลสหรัฐชุดประธานาธิบดีโจเซฟไบเดนค่ะ แม้ว่าหลายฝ่ายจะมองว่าประธานาธิบดีไบเดนไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้เลย แต่ก็เป็นรัฐบาลของเขาที่คอยส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูง บินไปพูดคุยกับประเทศที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้อย่างต่อเนื่อง เชื่อว่าใช้ทุกวิธีแล้วเพื่อที่จะโน้มน้าวอิสราเอลให้ยอมเข้าสู่การเจรจา ที่สำคัญก็คือข้อตกลงหยุดยิงสามระยะนี้ในตอนแรก เป็นผลงานที่นำเสนอโดยรัฐบาลสหรัฐชุดนี้ด้วย โอเคค่ะว่าอาจจะไม่ใช่ไอเดียของประธานาธิบดีโจเซฟไบเดนคนเดียว แต่การที่เขาใช้ฐานะผู้นำโลกออกมาสนับสนุนการเจรจาในครั้งนี้ รวมทั้งเสนอข้อตกลงดังกล่าว ก็เท่ากับว่าเป็นความพยายามที่จะส่งเสริมสันติภาพแล้วค่ะ สรุปว่าสถานการณ์ในตอนนี้ที่มีข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการทำสงคราม รวมทั้งยังเป็นช่วงเวลาที่ให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ได้ไปทบทวนกันค่ะว่าจะเอายังไงกับสถานการณ์ในฉนวนกาซาต่อไป แต่ก็ยังมีปัจจัยเปลี่ยนแปลงในอนาคตที่จะส่งผลต่อสถานการณ์ในพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งเราต้องติดตามดูจากอิสราเอล ชาวปาเลสไตน์ กลุ่มฮามาส ซึ่งกลุ่มฮามาสนี้น่าทึ่งมากเลยนะคะ ว่ายังคงมีกำลังเพียงพอที่จะตอบโต้การโจมตีของอิสราเอลได้เป็นระยะระยะ โดยเขาเน้นใช้ทำสงครามรูปแบบกองโจร ใช้การซุ่มโจมตีและการลอบวางระเบิด กลุ่มฮามาสยังมีข่ายงานบัญชาการการโจมตีที่เข้มแข็งในระดับท้องถิ่น เพราะฉะนั้นถ้ามองในแบบรัฐบาลอิสราเอล อาจจะเข้าใจได้ค่ะว่ายังไม่วางใจว่ากลุ่มฮามาสจะยอมวางอาวุธและร่วมมือกันสร้างสันติภาพกับอิสราเอลจริงๆ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปทำความเข้าใจกลุ่มฮามาสก็จะพบว่าปฏิบัติการเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เขาบุกเข้าไปในอิสราเอล ก็เป็นไปเพื่อที่จะตอบโต้ และทำให้อิสราเอลรู้สึกบ้างว่าเวลาถูกคุกคามจะเป็นยังไง ทั้งอิสราเอลและกลุ่มฮามาสต่างก็มีเหตุผลในมุมมองความมั่นคงของตัวเอง ก็เลยทำให้มีความสูญเสียเพิ่มมากขึ้นตลอดมาค่ะ แม้ว่าความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์จะยังไม่สิ้นสุด และอิสราเอลอาจจะกลับไปทำสงครามอีกครั้ง หลังจากสิ้นสุดการแลกเปลี่ยนตัวประกันและนักโทษ เพื่อที่จะหันไปเอาใจนักการเมืองฝ่ายขวาจัดอนุรักษ์นิยมในประเทศ ที่ต้องการปราบปรามกองกำลังติดอาวุธให้หมดไป รวมทั้งยังต้องใช้เวลาอีกมาก เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจระหว่างกัน และก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีมหาอำนาจไหน เข้าไปเล่นเป็นบทบาทผู้ค้ำประกันสันติภาพในตะวันออกกลางได้อีกแล้ว สหรัฐอเมริกากำลังจะเปลี่ยนผู้นำไปเป็นโดนัลด์ทรัมป์ที่เน้นปกป้องผลประโยชน์แห่งชาติ รัสเซียก็ยังยุ่งอยู่กับสงครามในยูเครน จีนเองก็กำลังแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในประเทศ เพราะฉะนั้นปัญหาความขัดแย้งอิสราเอลกับปาเลสไตน์อาจจะต้องใช้ประเทศในภูมิภาคนี้แหละค่ะ เข้าไปเป็นผู้ผลักดันให้คู่ขัดแย้งสามารถอยู่ร่วมกันได้ โดยยังมีแนวทางสองรัฐ หรือ Two State Solution ที่เสนอการมีรัฐปาเลสไตน์อยู่คู่กับอิสราเอล เพราะหากความขัดแย้งนี้บรรเทาหรือยุติลงได้ ภูมิภาคตะวันออกกลางที่มีทรัพยากรมากมาย ก็อาจจะมีโอกาสฟื้นฟูบรรยากาศความมั่นคงได้รวดเร็วมากขึ้น รวมทั้งอิสราเอลเองก็ต้องเร่งฟื้นฟูภาพลักษณ์ตัวเองในเวทีนานาชาติ เพื่อให้สามารถร่วมมือกับประเทศตะวันตกได้ต่อไป สิ่งที่เราอยากจะชวนให้ติดตามอย่างใกล้ชิดนอกเหนือจากท่าทีของอิสราเอลและกลุ่มฮามาส รวมถึงกลุ่มประเทศที่ทำให้เกิดการเจรจาแล้ว ก็คือบทบาทและสถานการณ์ความมั่นคงของประเทศอื่นๆในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นอิหร่าน จอร์แดน เลบานอน เยเมน และซีเรีย ที่ทั้งหมดนี้มีเหตุการณ์ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในฉนวนกาซาทั้งนั้นเลยค่ะ และหากสถานการณ์ในภูมิภาคตะวันออกกลางยังไม่มีความมั่นคง ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของคนไทยที่ไปทำงาน หรือไปอยู่อาศัยในภูมิภาคนั้นด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังมีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับภูมิภาคตะวันออกกลาง หรือมุมมองเกี่ยวกับการสร้างสันติภาพในภูมิภาคนี้ สามารถแชร์กันเข้ามาได้ หากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์ในฉนวนกาซาอีก เราจะนำมาสรุปและแชร์ความคิดเห็นกันต่อไปค่ะ